สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตร วันนี้ คนรักเกษตรได้ ต้นบอนกระดาษด่างมานะครับ ก็ซื้อบอนกระดาษด่างมาเขาก็แถมไอ้บอนดำสตูลมาหนึ่งต้นครับ นี่ครับบอนกระดาษด่างต้นนี้ ซื้อมาในราคาที่ถือว่าไม่แพงนะ ก็หลักร้อยนิดๆ หลักร้อยต้นๆเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการผสมดินปลูกนะครับ เพราะว่าเรารับ บอนมาใหม่เนี่ย เราก็ต้องมาเปลี่ยนกระถาง สูตรดินปลูกของผมก็จะมีไอ้หลักๆนะ หลักๆก็มีดินหมักใบก้ามปู แล้วก็ไอ้กาบมะพร้าวสับ แล้วก็ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าวสับกับขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะเพิ่มความชื้นในดินครับ ดินมันจะมีความชื้นตลอด ส่วนในดินใบก้ามปูมันก็เป็นพวกสารอาหารเป็นพวกเนี่ยเป็นปุ๋ยให้กับ บอนกระดาษ แล้วก็ต้นบอนดำสตูลครับ ไม้ทั้งสองอย่างนี้เป็นไม้ตระกูล Alocasia ครับ มันจะชอบความชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบน้ำขัง ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งก็ที่จะช่วยลดน้ำขังก็เป็นพวก อ่าไอ้แกลบครับ เป็นแกลบ เป็นแกลบเก่านะครับ แกลบใหม่ไม่ควรใช้ ควรใช้แกลบที่ผ่านการหมักแล้ว แกลบนี้เราผสมลงไปก็ช่วยให้ดินมันโปร่งนะครับ ดินโปร่งน้ำไม่ขังไม่แฉะ Alocasia นี้จะต่างกับโคโลครับ โคโลเขาชอบน้ำ หรือบางคนเขาก็เลี้ยงน้ำ บอกว่าไหลจะออกดี หน่อจะออกดี แต่อันนี้เป็น Alocasia Alocasia นี้จะไม่ชอบน้ำแฉะ น้ำแฉะ น้ำขังเลยครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยังไม่รื้อไข่ดูนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นไซส์เล็กอยู่ นี่ครับดูวิธีการเปลี่ยนครับ อันนี้เปลี่ยนจาก กระถางประมาณ ห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วหรือห้านิ้วครึ่งนี่แหละ เป็นไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับ วันนี้มีใหญ่สุดแปดนิ้วก็ใช้แปดนิ้วไปก่อน แล้วส่วนผสมของดินปลูกอีกตัวนะครับ ก็จะเป็นใน ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกเนี่ยผมใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ ปุ๋ยขี้วัวบดละเอียด แนะนำเป็นควรเป็นปุ๋ยบดละเอียดนะครับ เพราะว่ารากมันจะ ซึมซับสารอาหารได้เร็ว นี่ครับ วิธีการเปลี่ยนกระถางก็ไม่ยากครับ เอาลงกระถางใหม่แล้วก็จัดให้ต้นตรงดูสวยงาม ก็ประมาณนี้ครับ ปลูกเสร็จเราก็เอาไปวางไว้ใน ที่ร่มก่อนนะครับ วันสองวัน ให้มันฟื้นตัวให้ดีก่อนแล้วค่อยออกแดด และนี่ครับหลังจากเปลี่ยนกระถางมาประมาณเกือบอาทิตย์ครับ ดูครับใบสมบูรณ์มาก ส่วน ดำสตูลก็นี่ครับแทง ใบมาอีกหนึ่งใบ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด ไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิป YouTube ในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ